สวัสดีทุกคนครับก็ตอนนี้อยู่กับช่องโอบาคิอีกรอบหนึ่งแล้วก็วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ The Mimic ใน chapter ที่หนึ่งนะเพราะว่าตามสัญญาผมจะเล่น chapter ที่หนึ่งใหม่นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ก่อนด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะโอเคโอเคไปเริ่มเล่นกันเลยนะหน้า loading ด้วย loading หรือเล่นเลยวะ <laughs> ขับแปลกๆนะ ตึง โอเคมาคำเตือนเกมนี้ไฟกระพริบและ jump scare พูดอีกแล้วเออก็รอบนี้ผม speedrun ไปแล้วก็คลิปเนี้ยผมถ่ายมาสาม take แล้วแบบ take แรกไม่ผ่านเพราะว่าเล่นแล้วเน็ตหลุด take สองไม่ผ่านเพราะว่าคนโทรมาแล้วโปรแกรมอัดมันดับอัตโนมัติแล้ว take สามขอให้มันผ่านไปอย่างฉลุยเถอะนะเออนะคุยคนเดียวคุยคนเดียวตรงนี้มีผีด้วยครับก็คือตรงนู้นนะมันเป็นผีแบบผีญี่ปุ่นที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะใครรู้จักบ้างแบบที่เราอยู่แบบอยู่ห้องน้ำอยู่อ่ะห้องน้ำสาธารณะแล้วมันจะมีผีญี่ปุ่นบอกว่าจะเอาสีจะเอาทิชชู่สีน้ำเงินหรือสีแดงถ้าเราตอบว่าสีแดงเราจะโดนมันฟันคอให้เลือดเลือดย้อมเสื้อเราเป็นสีแดงแต่ถ้าสีน้ำเงินมันจะเราจะถูกเอาเชือกรัดคอจนผิวหนังช้ำเลือดเป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าเราอยากผ่านก็คือแบบต้องตอบว่าไม่อยากเอาทั้งสองสีนั่นแหละเคไป ก็ chapter สองนี่ไอ้ chapter หนึ่งนี่ก็น่าจะมีนิดหนึ่งนะผีเออมันไม่ได้ยากเลยหรอกไม่ได้ยาก <laughs> ตัวหนึ่งตอนเล่นแรกๆนี่โหตั้งแต่ด่านแรกง่ายๆยังไม่กล้าผ่านเพราะยังไม่รู้ความเร็วมันไงเก็บไปเก็บ stamina ก็ตรงเนี้ยตรงลานตรงเนี้ยแต่ก่อนเขาเคยมีสามะวิ่งไล่ด้วยนะแต่ตอนนี้ หายไปไหนแล้วไม่รู้ปลดล็อกเลยชึบเคค้นหาชั้นใต้ดินอันนี้รู้อยู่แล้วเนาะชั้นใต้ดินอยู่ไหน ก็อันเนี้ยนะมันตรง chapter สี่เราก็จะได้มาโผล่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับแบบมันจะมีตอนหนึ่งที่เราได้มาโผล่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมโอเคไปตรงนี้ก็จะมี วีวีไม่คือตัวอะไรครับใครรู้คอมเมนต์นะครับเออตัวนี้ก็คือมีตัว ไม่ต้องสนใจครับ ไปเข้าสู่ทางต่อไปนะครับเก็บ stamina แล้วก็วิ่งตอนนี้ก็จะเจอเฮียจิอีกแล้วนะครับ เสียงอย่างดังเลยนะไม่รู้เสียงในคลิปดังหรือเปล่าโอเคอันนี้ผมจะทำเป็นแบบปลอมเป็นไอเนี่ยสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่เขาเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วเวลาเขาโดน jump scare เขาจะแบบ ตกใจแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคโอ้นี่มันมิติจีนนี่หว่าเช่านี้มา bookstone ว้าว เสียงใครมาหอนอะไรแถวนี้วะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะ อะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้เจออะไรอะ อะไร ใครมาตุ้งแห่เมื่อกี้นั่นคือ mimic เหรออ๋อเป็นอย่างนี้เอง <laughs> มันเป็นแบบนี้เองเขาเรื่องอันนี้ก็ภาษาญี่ปุ่นใครอ่านออกก็น่าจะเป็นแปลว่าเขาวงกตนะเออไม่รู้นะเคตรงนี้ก็คือเฮียจิเดี๋ยวรีบไปเลยนะตามผมมาเลยก็ได้ตรงมาเลี้ยวซ้ายก่อนเพื่อเอากุญแจกุญแจดอกที่สามแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับนี่กลับมาจุดเริ่มต้นต่อไปก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเจอรูปภาพนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปแบบรวดเร็วนะแล้วก็อ้อมมาแล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกขวาเออไปซ้ายซ้ายเออตรงนี้ก็ฟังเสียงฟังเสียงนะครับ โอเคครับถึงไหนแล้วไม่ยุรอเขามาเนี่ยตอนนี้อยู่ใกล้มากวิ่งใกล้มาก อย่าโผล่มาเด้อเคลียร์เข้าไปแล้วครับนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นแบบแบบไหมครับไข โอเคผ่านแล้วนะครับผ่านเฮียจิต่อไปก็จะเจอกับต่อไปก็จะเจอกับโอเคครับไปกันต่อเลยนะครับ อืม บิวากินั่นเองนะครับก็คือลูกสาวของไคโตะนั่นแหละที่เล่น chapter สามเหมือนคลิปนั้นคลิปที่แล้วนะมันบอกให้คุยกับ farmer ไม่ต้องคุยนะเพราะว่าไปถึงเพราะว่าไม่มีอะไรเพราะว่าแบบคุยไปก็ไม่ได้อะไรโอเคต่อไปก็คือถ้ำเจอกับชิสุหรือเปล่าผมแนะนำให้มาทางขวานะเวลารับมือกับมันเพราะว่าทางขวานี่มันจะเป็นทางที่มันไปน้อยกว่าให้ฟังเสียงด้วยนะคือมันจะน่ามันคล้ายๆ chapter สี่นั่นแหละเนี่ยตัวนี้ขยับ ไกลมากเคขอมาพักพักตรงนี้ก่อน เอ้ย เป็น ตุ๊กตาโรบู Roblox นะเออไปเลย เก็บ stamina ไว้นะแนะนำให้ผ่านไปแบบรวดเร็วเนาะเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อุ้ยด้านด้านซ้ายด้านซ้ายเยอะจัดเลยนะแต่ว่าตัวที่ใหญ่ๆตัวที่มันแบบ ตัวหุ่นตัวใหญ่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ามัน ไม่วิ่งแน่นอนเมื่อกี้อยู่ร่องมันเฮ้ย เพลงเงียบยังเนี่ยเฮ้ยจะหยุดดิเคเพลงเงียบแล้วนะไปแบบรวดเร็วเคอันนี้ก็คือเฮียจิคนเดิมนะแต่ว่ามาอยู่ที่บ้านนี้แทนน่าจะใช่นะ หรือว่าไม่ใช่ <laughs> จะสรุปอะไรกันแน่เนี่ยเออดูเหมือนว่าด้านล่างจะเป็นสถานที่เดียวที่ฉันสามารถไปได้นี่ตรงนี้ ต่อไปเราก็จะรับมือกับอ่าบิวากิคุริโกะนะครับโอเคไป อุ้ยปิดประตูเลย โอเคเดี๋ยวพาทุกคนรับมือบิวากิก่อนนะครับ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เฉยแบบ บิดไอ้นี่เฉยเออบิดขี้เกียจอย่างงี้ อะไรบิดขี้เกียจแบบมาโดยไม่ตั้งตัวนะเอออันนี้ก็คือบิวากินะ เดี๋ยวพอผ่านบิวากิผมจะมีสูตรลับไม่รู้ลับหรือเปล่านะแบบ ผ่านกับคุริโกะนะก็คือแบบเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันอย่าโผล่มาเด้อไม่รู้มันอยู่ไหนน่าจะอยู่ที่เดิมมาเดี๋ยว ไปเลยบ๊ายบาย <laughs> แวงแวงแวงแนะนำให้วิ่งแบบซิกแซกก็ได้นะเพราะว่ามันจะ เดินไปแล้วก็หยุดชั่วชั่วคราวชั่วครู่นะไปเลยไม่ต้องสนใจไปเฮ้ย ยังยังยังไม่ตกใจนี่ มันปรากฏหน้านี้มานานๆทีนะโอเค ตัวนี้ก็คือแผนที่อันนี้ผมรู้อยู่แล้วแต่ผมจะพาทุกคนผ่านแบบง่ายๆนะโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาคุริโกะก่อนนะโอเคก็ตรงส่วนของคุริโกะเนี่ยมันจะมี ทุกคนสังเกตตรงผนังเลยนะถ้าทุกคนสังเกตว่าตรงผนังเนี่ยมันจะมีแบบเป็นหญ้าอยู่นะมันจะมีหญ้าอยู่นะแล้วเราสามารถแอบตรงหญ้าได้นะหญ้าตรงนู้นนะแบบเวลาคุริโกะมาอะไรเงี้ยเราก็จะ แอบเข้ามาแต่ต้องแอบตอนที่มันไม่เห็นเราเท่านั้นนะเออ ถ้ามันเห็นเราเมื่อไหร่ แล้วเราแอบมันก็จะอูเออไปทางไหนต่อ อ๋อมันเลี้ยวขวาไปผมเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวา นะครับอย่าอย่า jump scare นะเอ้า เอาเร็ว นั่นไงมันมาแล้วขอไม่วิ่งนั่นเพราะว่ายอมตายดีกว่า นี่นะคุริโกะให้ดูฉาก jump scare ด้วย มีเสียงซ่าก่อนแล้วค่อยเสียง jump scare แบบเฮียจินะเออโอเคโอ้โหมันไปผิดทางเดี๋ยวขอขอย้อนกลับมาดูใหม่ดิตอนนั้นผมเลี้ยวไปทางไหนออกตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็ เออมันต้องตรงไปนี่หว่าเออ ตรงไปสองครั้งนะแล้วก็ เดี๋ยวซ้ายโอเคถ้าเราผ่านคุริโกะล่างพื้นก็จะไปเจอกับคุริโกะล่างแบบไต่พาเดนพาเดนเพดานแพ้ไม่ใช่ เจอกับคุริโกะไต่เพดานนั่นเองนะไปไปแบบเรื่อยๆนะเรื่อยๆลิ้นพันอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะเป็น safe zone หรือเปล่าไม่ไม่เป็น เท่าที่ดูแล้วไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นทางที่มันกลับมันจะมาหาเราไม่ทันไม่ถึงเออนั่นแหละเคลียร์คุริโกะได้ไปนู่นแล้วผมรีบไปที่เดิมนะก็คือเลี้ยวซ้ายไปอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาเล่นเลยกันนะนี่มันจะมีตรงนี้คือคุริโกะมันจะมาตรงนี้เนาะแล้วก็มาแอบตรงนี้ก่อน อ่ะแอบนี่แอบตรงนี้ให้ชิดนะเออ แล้วก็ต้องแอบตอนที่มันไม่เห็นเราด้วยนะถ้ามันเห็นเราแล้วเราแอบเราก็โดนอยู่ดี อ่ะจะสังเกตว่า หน้าจอมันก็แบบมันจะวูบๆนะนิดหนึ่ง แสดงว่าคุริโกะกำลังจะมานั่นเอง โอเคครับตอนนี้หน้าหน้าจอได้กระพริบแป๊บหนึ่งนี่ไงคุริโกะอยู่นี่นะ รอรอกลับมาหรือเปล่าจะกลับมาหรือเปล่า ต้องรอคุริโกะกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะ ไปเลี้ยวซ้ายไปเหมือนเดิมไม่ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เนี่ยด้านหลังด้านหลังอยู่ด้านหลังอ๋อมันจะวนเป็นแบบนั้นนะ pattern ไปกลับไปกลับ อ๋อต้องตรงไปเออผมลืมต้องต้องตรงไปนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้รับมือกับ คุริโกะเวอร์ชั่นแบบ คุริโกะร่างไต่กำแพงนั่นเองนะอ๋อวิ่งไอ้เดินเดินปกติไปก่อนนะผมกลัวกลัวด่านเนี้ยเพราะว่ามันมีฉาก jump scare ด้วยนะขอลบก่อนนะ เผื่อคุริโกะมาคุริโกะร่างไต่กำแพงนั่นแหละไม่ใช่ร่างไต่เพดานคือตอนที่ผมเล่นคนเดียวอ่ะมันผมไปแบบมั่วเลยนะแต่ว่าก็ผ่านเฉยมันเชียดชีดอีกแล้ว โอ้ยมันเดินมาถึงนี่เลยอ่ะ อย่ากลับมาเด้อนะตอนนี้ไปทางไหนต่อนี่มันอยู่นู่นเห็นไหมครับมันไต่กำแพงอยู่ โอเคอันนี้ก็คือ ลิฟต์อันสุดท้ายที่เราจะได้กลับไปตอน chapter สองนั่นเองครับโอเคไปนี่ก็คือตอนจบของ chapter หนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่สามารถเผยฝันร้ายของฉันได้ไป อืมอืมยังยังยัง โอเคจุดจบของบทที่หนึ่งเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคไปโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับ chapter หนึ่งนี่ก็ไม่ค่อยยากอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะยากเพราะตอนตอนท้ายก็คือที่เราสู้กับคูริโกะนั่นเองนะโอเคผมได้บอกสูตรทุกคนไปแล้วนะก็คือตอนสู้กับคูริโกะเนี่ยก็คือเราสามารถแอบตรงพุ่มไม้ได้นะก็คือตรงผนังอะเราชิดกำแพงตรงที่มันมีพุ่มไม้ได้นะก็คือมันจะไม่เห็นเราเลยโอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงใครรู้แล้วรู้สึกไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายหายตัวครับ